สวัสดีครับคุณปริชาติคุณพิเชษครับและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนแล้วก็ บ้านเราก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับอันเนื่องจาก ร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณภาคเหนือนะครับซึ่งจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะครับนครพนม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรขอนแก่น สามจุดหก มิลลิเมตรนะครับนครราชสีมานะครับ ห้าจุดหก มิลลิเมตรอุบลราชธานีครับไม่มีฝนตกนะครับแต่เมื่อวานนะครับมีฝนตกอยู่บริเวณทางตอนบนของอุบลราชธานีนะครับคาดว่าวันนี้อุบลราชธานีก็จะมีฝนตกในเมืองได้นะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงเหนือในวันนี้อันเนื่องจาก ร่องมรสุมนะครับ พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ทางตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ ทางตอนบนของประเทศลาวแล้วก็ประเทศจีนนะครับซึ่งจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนตกได้ทั่ว พื้นที่ในวันนี้นะครับประกอบกับมีมรสุมนะครับตะวันตกเฉียงใต้ครับ กำลังเริ่มแรงขึ้นนะครับปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะครับซึ่งในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนตกประมาณ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ได้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆเต็มท้องฟ้าอยู่นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนนะครับจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะครับและก็โอกาสตกมากก็อยู่แถวจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับชัยภูมิขอนแก่นนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูบึงกาฬนะครับบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้มีโอกาสเกิด ฝนตกมากที่สุดนะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ลม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝน อีกได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ฝนก็ค่อยๆลดลงนะครับเรื่อยๆนะครับแต่ใน วันที่หกนะครับฝนก็ฝนตกหนักก็จะมาอีกรอบนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัว สำหรับฝนตกหนักในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในวันที่หกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรายงานไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ